โอ้โห คุณบอย เล่าถึงของขวัญวันเกิดชิ้นนี้หน่อยสิต้องบอกว่าพี่บอยเก็บเป็นเซอร์ไพรส์มาก
โอ้โห ใช่ค่ะ
ประชุมทีมงานคนในห้องนั่งอยู่เกือบยี่สิบคน พี่บอยไม่พูดเรื่องนี้ พอทุกคนออกไปหมดเหลืออยู่สองสามคนแล้วพี่บอยค่อยค่อยแอบบอกอ่ะ
จริงๆแล้ว หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นของเล็กๆน้อยๆซึ่งผมก็
โอ้โห
ก็รู้สึกเหมือนกันเพราะว่า ให้ไปทุกอย่างแล้ว ให้ชีวิตให้จิตใจให้จิตวิญญาณแล้วก็ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างอันไหนที่ เป็นบอยศิริชัยหรือผู้กันปุริสายทุกอย่างก็คือเป็นของแอนอรดีหรือในเช่นปุริสาย
ให้ไปหมดแล้ว
ก็ให้หมดทุกอย่างตั้งแต่เราได้ตัดสินใจแต่งงานกันแล้วก็มีอะไรกันนะครับ
เอาโอ้ย
คุณ คุณมันก็ตรงไปมีมีอะไรก็คือมีมีทุกอย่างร่วมกัน
แหม
ใช่ครับจริงๆแล้วพวกเรา ใส่ชีวิตแบบ คือกันแห้งก็คือ หลายคนอาจจะมองผ่านโซเชียลว่า ใส่ชีวิตในบางมุมอาจสิเบิงคือจังหรูหราบางมุมอาจสิเบิงคือจัง เอ่อ เฟอร์ประมาณนี้แต่ชีวิตของบอยกับแอนคือกันเลยคืออยู่จังใดก็ได้แต่บางภาพบางมุมมันเป็นแค่ภาพแล้วมันเป็นแค่บางสถานการณ์พวกเขาสองคนเนี่ย อันนี้ต้องประท่านโทษว่า สู่มาในลักษณะเดียวกัน เป็นลูกกำพร้า แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้นำเป็นคนที่ห่วงคนอื่นหลายกว่าเจ้าของ ในมือนั้นที่พวกเขาได้จับมือแล้วก็ เดินมานำกันได้ก็เพราะ ศีล ที่เสมอกันหรือว่าหลายคนอาจจะมองว่าเป็นศีลเสมอกันนะครับ บอยกับแอนบ่ได้ต้องการอย่างเลยต่อไปนี่ก็อยากขอ อยากให้ <laughs> อยาก อยาก ก็บ่รู้ว่าเขามีอย่างในใจบ่ หรือมีสิ่งที่เขาฝันที่ยังบ่ทันได้ไปฮอด มีสิ่งที่เขาอยากได้อยากเป็น อันนี้ผมก็อาจสิรู้บ่หมด แต่ก็อยากบอกมองนี้ว่า ก็พร้อมที่จะ support แล้วก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดเท่ากับแห้งของผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่มี
โอ้โหพี่แอนอยากขอบคุณอะไรสักหน่อยไหมกับสามีท่านนี้
หนูก็ยังจะบอกพี่บอยเสมอว่าหนูเลือกแล้ว หนูเลือกแล้วแล้วก็ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคือหนูก็ต้องจะต้องอยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะ หนูจะต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็หนูคิดว่าสิ่งที่หนูเลือกมันดีที่สุดสำหรับในชีวิตหนูแล้วค่ะ
โอ้โห
อ๋องานแต่งวันนี้
งานแต่งอีกวันนี้
แม่
บอได้หนูบอกอีหลีค่ะ แล้วหนูก็
ค่ะ
คือหนูคิดอยู่เสมอว่าคันคันว่ามีเหล้าหนูกับคงบ่มีมือนี้ แล้วก็
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือถ้าไม่มีทุกคนหนูก็ไม่มีวันนี้แล้ว มันมันคงไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้หนูก็หนูก็มีความสุขมากๆ แล้วหนูก็ถือพูดได้เลยว่าตายตาหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วอันนี้หนูพูด
โอ้โห
ซึ้ง
จริงๆนะ
ความในใจจากอธิษฐานว่ามุเจ้าสัมภาษณ์อีหยัง ยายจูดว่าชุดห่อสะพานซี่แล้วผ่านเนี่ย
แล้วเราสองคนจะต้องดึงเกมขนาดไหนคุณคิดว่าคือเพื่ออะไร
เพื่อให้ได้ภาพนี้เพื่อกับความตั้งใจของคุณบอยที่อยากมอบสิ่งนี้ให้กับภรรยาของ
เนี่ย
หนูมองมาหนูคิดว่าผ้าคลุมอะไรสักอย่าง
เขาเอา
ว้าย
บ้า
วิบวิบวับวับ
อ๋อตอนแล้วถือน่ะบอก
ใช่ไหมใช่หนูก็เลยหาอหย่างโน้ตัว ก็ก็ขอบคุณที่เป็นของขวัญที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ค่ะแม่
เธอจะตอบแทนของขวัญชิ้นนี้ยังไงล่ะ
อ่าพูดมา
ก็จะก็จะเป็นภรรยาที่ดีไงคะพี่บอย
อันนั้นเป็นสิ่งที่เธอต้องทำอยู่แล้ว
อ๋อ หอมแก้มเลยเนาะ
อ้า
อ๋อ
ว
กอดก่อนกอดก่อนโอ้ย
เอ อหลายกว่านี้ก็ไปเฮ็ดต่อแล้ว
ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึง
ไอเบียร์ก็จะไม่ได้ขึ้นเวทีเลย
โอเค
เดี๋ยว
คนติดต่อไม่ไล่ห้องมาเลย
ใส่ใส่ไม่ใส่ชุดคู่กันแล้วขอเพลงคู่ด้วยกันสักหนึ่งได้ไหม
ฮะ
ได้บอ
เดี๋ยว
จันท่านจันท่าอีกอย่างประมาณนี้เด้